เขาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากได้รถคันนี้แล้วอ่ะรถของฉันออกมาใหม่ปรากฏว่ามันชนขนาดเนี้ย
อ่ะ ครับ
คุณเอารถคืนไปเลยเอาเงินดาวคืนมาเอาเงินงวดของฉันคืนมาแล้วคุณรับผิดชอบไปเลยฉันไม่เอาละทำได้ไหมฮะ
โอ้โห คืออย่างนี้อันดับแรกก่อนบอกคุณนุ่นตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจนะถ้าคุณนุ่นไปคุยกับทางบริษัทไม่มีทางต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่บริษัทจะเอาเงินคืนให้คุณนุ่นเพราะหนึ่งต้องไม่ลืมว่ารถคันนี้มีการจัดไฟแนนซ์ถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณนุ่นจะทำได้ตอนนี้ก็คือหนึ่งใช้สิทธิ์ทางศาลเป็นคดีผู้บริโภคไม่ต้องเสียค่าริชธรรมเนียมในการฟ้องร้องใดทั้งสิ้นคือคดีผบ
ฮะ
หนึ่งฟ้องให้บริษัทเนี่ยคืนเงินดาวพร้อมกับค่างวดเนื่องจากบริษัททำให้เราเนี่ยได้รับความเสียหายจากการที่ลูกจ้างของบริษัทเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวการในการเอารถเราเนี่ย
ฮะ
ไปใช้ในกิจการส่วนตัวของทางบริษัทก่อให้เกิดความเสียหายต่อเราทำให้เราเนี่ยได้รับความเสียหายหนึ่งจากการจากการขาดประโยชน์จากการใช้รถ
ครับ
สองรถเนี่ยไม่ได้คุณภาพตามที่มีการซื้อไว้ตั้งแต่ต้นเนื่องจากได้รับความเสียหายจากการเฉี่ยวชนทำให้เราเกิดความไม่ สบายใจในการใช้บริการ
อ่าอันนี้คือฟ้องบริษัทไหนฮะ
บริษัทที่อู่รถยนต์ที่เราเอาไปซ่อม
เดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนี้ผมถามถามแทนเลยนะครับคือรถคันนี้อยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์ใช่หรือไม่ฮะ
อันดับแรกก่อนศูนย์เราไปซ่อมที่อู่ที่เราซื้อรถมาหรือไม่ใช่หรือเปล่า
แล้วใช่ครับรถคันนี้เอาไปที่อู่เอ้ไปที่ศูนย์ที่เราซื้อรถมา
ถูก ซื้อมาตั้งแต่ต้น
แล้วแล้วเขาต้องรับผิดชอบในการเอาไปซ่อมสีเพราะเขาเอาไปชนก่อนครั้งแรก
ถูก
อ่าเอาไปซ่อมสีพนักงานเขาเป็นคนขับไป
ถูก
แล้วขับกลับมาระหว่างที่ขับกลับมานี่แหละฮะชน
ถูก เอาชนอีกกระนั้นก็ต้องฟ้องต่อศาลต้องเจรจาต้องบอกคุณนุ่นตรงมาว่าไม่มีทางเลยที่อยู่บริษัทจะคืนเงินให้ทั้งหมด
อ่า
ใช้สิทธิ์ทางศาลดีที่สุดนะครับแต่ก่อนจะฟ้องทางศาลเอาเอกสารหลักฐานไปยื่นต่อศาลในเขตอำนาจที่มูลคดีนี้เกิดขึ้นที่ไหนครับศูนย์นี้อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่นครราชสีมาครับ
ไปที่ศาลนครราชสีมาทุนทรัพย์รถคันนี้เท่าไหร่ฮะเกินสามแสนไหม
เกินฮะ
ไปที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาไปยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยเอาเอกสารหลักฐานหนึ่งสัญญาการซื้อขายสัญญาเช่าซื้อสภาพรถที่มีการ
อืม อืม
ขับรถไปถูกเฉี่ยวชนจากการที่ลูกจ้างของทางบริษัทเนี่ย
ฮะ
ให้เรารับความเสียหายจากการขาดประโยชน์แล้วก็สภาพรถไม่ได้คุณภาพเต็มร้อยจากการที่ซื้อตั้งแต่ต้น ให้ทางศาลเนี่ยนะครับผอ.ศาลมีหนังสือเชิญบริษัทมาทำการไกล่เกลี่ยเบื้องต้นก่อนไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดทั้งสิ้นไม่ต้องจ้างทนาย
ไปเองเลยฮะ
ไปเองเลยยื่นเอกสารหลักฐานเลยไปเขียนคำร้องเลยฮะ
ฮะ
ขอให้ศาลเชิญคู่ความมาไกล่เกลี่ยปัจจุบันนี้มีการไกล่เกลี่ยโดยที่ยังไม่ต้องฟ้องคดีได้เขาเรียกว่าการขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องคดี
อ๋อ
และเร็วด้วยครับและมีสภาพบังคับถ้าคุณนุ่นไปเจรจาที่โรงพักก็ดีเจรจาบริษัทก็ดีถ้าเขาผิดสัญญาก็ต้องมาเสียเวลาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในการใช้สิทธิ์ทางศาล
เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำให้ไปตรงนี้ก่อนเลย
ไปที่ศาลเลยทุกศาลเดี๋ยวนี้ก็มีกระบวนการขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องคดีไม่ต้องจ้างทนายไปยื่นคำร้องกรอกข้อความเอาเอกสารหลักฐานแนบให้กับทางศาลยุติธรรมนี่เป็นนโยบายของท่านประธานศาลฎีกาเลยนะครับ
ฮะถ้าอย่างนี้ผมถามเพิ่มเติมนะครับในมุมของอันนี้ผมพูดแทนแทนศูนย์นะฮะเขาพยายามที่จะเยียวยาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยจะมีการนัดคุณนุ่นไปคุยคุณนุ่นจะไปคุยไหม
ครับ
อ่ะสมมุติเกิดอ่ะนัดเนี่ยหลังออกรายการเนี่ยเขาดูอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าดูอยู่แน่นอนเนี่ยอ่ะผมเป็นคนกลางให้ไปคุยเจรจากันอีกรอบหนึ่งดีไหม ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนอาจารย์หรืออาจารย์มองยังไงครับ
ผมตรงๆมาเลยไปปุ๊บเนี่ยไม่เหมือนไปเจรจาตกลงขอเกียรติที่ศาลซึ่งมีสภาพบังคับ ถ้าไปเจรจาปุ๊บเดี๋ยวตกลงก็ไม่ได้ไม่มีคนกลางในการไกล่เกลี่ยมันก็จะไม่ยุติในการแก้ปัญหา
อืม
ไปที่ศาลดีกว่าถ้าเกิดการเจรจากระบวนการไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ
อ่า
ค่อยเริ่มต้นในการฟ้องร้องคดีฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคก็ก็ไม่เสียค่าหรือชาธรรมเนียมแดงสิ้นเพราะเราเป็นผู้บริโภคส่วนอู่บริษัทเป็นผู้ประกอบการนะครับใช้สิทธิ์เลยฮะถือเป็นการกระทำละเมิดต่อเราผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่สองศูนย์
โอเค โอเค ได้ครับ
ต้องรับผิดชอบในความเสียหายใดที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกจ้างของตัว
ครับ
ของบริษัทเนี่ยเอารถเราไปใช้ก่อให้เกิดความเสียหายถูกไหมครับ
ครับ อืม อ่ะอันนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่อาจารย์แนะนำนะครับแต่สุดท้ายขึ้นอยู่ที่คุณนุ่นว่าจะไปทางไหนยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งนะขอบคุณอาจารย์มากนะฮะในมุมหนึ่งถ้าสมมุติเกิด
ครับ
ศูนย์เขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะลองเจรจากับคุณอีกรอบหนึ่งเช่น นะผมเปิดเป็นแนวทางให้กับศูนย์ด้วยนะครับเช่น คุณดูแลรักษาซ่อมทุกอย่างให้เหมือนเดิมตามข้อที่สามแต่เงินชดเชยเยียวยาเนี่ยที่จะให้คุณสามหมื่นน่ะเพิ่มให้คุณหน่อยได้ไหม อาจจะไปจบที่ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณไปคุยกันอย่างนี้เป็นอีกทางหนึ่งได้ไหม ผมเปิดทางให้นะ ได้ไหมแทนที่จะไปถึงขั้นตอนที่อาจารย์พูดนู่นนี่นั่นน่ะ คุณโอเคไหม เกิดเกิดเขาอยากคุยแบบนี้ผมเปิดทางให้ แต่ยังไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้นะแต่ว่าหมายถึงเปิดเป็นแนวทางให้เฉยๆว่า ใช่ไหม
ค่ะ
ฟังโอเคไหม
ก็ต้องลองดูค่ะ
อ่า ผมเชื่อว่าผู้จัดการของศูนย์ฟังอยู่นะครับท่านผู้จัดการครับลองดูนะฮะเดี๋ยวหลังจากตรงนี้ลองไปดำเนินการดูส่วนอาจารย์สงกรานต์ให้คำแนะนำยังไงอันนี้ก็เป็นแนะนำที่ดีนะฮะในมุมของนักกฎหมายนะครับก็ลองดูนะครับมาประกอบประกอบการพิจารณาแต่สุดท้ายท้ายสุดทุกอย่างมันอยู่ที่การเจรจาและความพึงพอใจของเรา
ครับ ครับ
ด้วยกับฝั่งของศูนย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคมีอะไรสงสัยไหมฮะ
มีสงสัยไหมฮะ
อาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วจะถามเลยไหมฮะ
เพราะการไกล่เกลี่ยอาจารย์จะบอกกับคุณนุ่นอย่างหนึ่งท่านผู้ชมทุกท่านถ้าไปที่ศาลศาลเป็นกลาง เราไม่ต้องไปนั่งตัวรีบเชียร์ดูเขากดโขกสับไปต่างๆไปที่ศาลเป็นกลางดีกว่าและเอาข้อเท็จจริงให้กับทางศาลในการไกล่เกลี่ยครั้งนี้เชื่อว่า
อ่า โอเค
สำเร็จยุติได้ดีครับ
อืม
ค่ะ
และมีสภาพบังคับด้วยฮะ
คือ
อ่ะยังไงฮะ
ค่ะ คือในใจนุ่นอะคือตอนเนี้ย นุ่นไม่อยากซ่อมรถใช้จริงๆ
โอเค
ค่ะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะที่นุ่นจะได้เงินเงินที่ส่งไปแล้วก็เงินดาวน์คืน
ครับ นี่ไงเนี่ย
ก็นี่ไงที่อาจารย์บอกว่าท่านหนูไปเจรจาที่บริษัทอาจารย์ฟันธงเลยไม่ต้องไปหมอคนอื่นเลยไม่จบ
ขั้นตอนนี้ไง ไม่จบ
ถ้าไปศาลได้ใช่
ไม่จบฮะเสีย
ถ้าไปศาล
ไหมคะ
เวลา
ไปไกลเกลี่ยเนี่ยจบ
ถ้าไปที่ศาลนะไอ้ศาลเป็นตัวกลางไกลเกลี่ยหนึ่งถอยมาคนละครึ่งทางและตรงไหนหาที่ยุติ
นั่นแหละ
ดีที่สุดครับและมีสภาพบังคับในคนนุ่นเชื่ออาจารย์เถอะ
นะ
ค่ะ
ไปที่ศาลที่พึ่งสุดท้ายของเราดีที่สุดครับตามกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ขอไกล่เกลี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ครับ
แม้แต่สลึงเดียว
ครับ
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ